อ้าวสวัสดีวันยามเช้าครับ วันนี้วันที่สองมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันนี้งานใหม่เราครับ นี่ครับ อาชีพใหม่เราครับ เราย้ายมาทำฟาร์มวัวแล้วครับนี่อาชีพถนัดเราครับโอ้ เราเป็นเกษตรกรฟาร์มวัวแล้วครับ วันนี้เรามาให้ฟางวัวครับ มาเลี้ยงวัวครับวันนี้เด็กแล่วัว งานใหม่เราครับวันแรกครับ ย้ายงานใหม่ครับวันแรกเราครับ ฟาร์มวัวครับเงินเดือนไม่ต้องบอกครับเท่าไหร่ขี้เกียจบอก นี่เลยวัวล้วนๆครับมันมีหู มีสี่ขาครับมีสองหูมีเขาด้วย มันเป็นวัวครับนี่งานใหม่เราครับ นี่เราย้ายมาทำรายเดือนแล้วครับฟาร์มวัวครับ เรามีสามโรงครับ วัวมีประมาณร้อยกว่าตัวครับ โอเคครับ